สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Blade สาม อำมหิตพันธุ์อมตะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่น แล้วก็ตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังจะเริ่มมาที่คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามหาอะไรบางอย่างในวิหารร้างนะครับ และทันใดนั้นสิ่งที่พวกเขาตามหาก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็จัดการเด็ดหัวคนในกลุ่มไปหนึ่งคน และภาพก็จะตัดมาที่รายการข่าวแห่งหนึ่งนะครับที่กำลังจะถกเถียงกันเรื่อง Blade แล้วก็แวมไพร์ โดยมีด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแวมไพร์หนึ่งคน แล้วก็ เอฟ บี ไอ มานั่งถกเถียงกันนะครับ คือไอ้ด็อกเตอร์คนนี้มันแอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนเชี่ยวชาญทางด้านแวมไพร์นะ ก็คือมันไม่ได้เก่งอะไรหรอก ส่วนทางด้านพี่ Blade ของเราก็จัดการไล่ล่าพวกลูกกระจอกนะครับตามสไตล์การเปิดเรื่อง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือหนึ่งในลูกกระจอกของพวกมันน่ะ มันมีมนุษย์ปะปนอยู่ด้วยเว้ยทุกคน ก็คือพวกแวมไพร์มันต้องการจะให้พี่ Blade ของเราฆ่าคนจริงๆ เพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการโจมตีทางสื่อนะครับ และพวกมันก็ยังแสบสุดๆเลยแม่งอัดวิดีโอไว้แล้วก็นำไปส่งตำรวจ บอกตำรวจไปจับ Blade ทีมันฆ่าคน พอกลับมาถึงบ้านวิสเลอร์ก็เดินเข้ามาถาม Blade เลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น Blade ก็เลยบอกว่านี่กูยิงคนตายไปหนึ่งคน กูนึกว่ามันเป็นแวมไพร์มันหลอกกู วิสเลอร์เลยบอกมึงชักจะเอาใหญ่แล้วนะไอ้ Blade มึงอย่าห้าวให้มาก ภาพก็จะตัดมาที่กลุ่มคนที่เราเห็นตอนต้นเรื่องนะครับ ก็คือทั้งหมดเป็นแวมไพร์นะ และสิ่งที่พวกมันตามหาก็ตามพวกมันกลับมาด้วย นั่นก็คือแวมไพร์ตัวแรกของโลกหรือเรียกง่ายๆว่า Dracula นั่นเอง แต่ในเรื่องนี้เขาจะใช้ชื่อว่าเดรกนะครับ ที่เดรกก็ถามว่าปลุกกูขึ้นมาทำไม แม่สาวแวมไพร์ที่มีชื่อว่าดานิก้าทารอสก็บอกว่าอยากได้เลือดมึง แล้วก็อยากให้มึงไปฆ่าไอ้ Blade ด้วย โดยผมจะขอเรียกดานิก้าทารอสว่าทารอสเฉยๆแล้วกันนะครับ ทางด้านของ Blade ที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวแบบดังสุดๆ ก็กำลังโดนวิสเลอร์ด่าว่ามึงทำอะไรไม่คิดเลยนะ มึงระวังตัวหน่อยไอ้ Blade อย่าให้เป็นข่าว พี่ Blade ที่กำลังห้าวสุดๆ ก็บอกกับวิสเลอร์ว่ามึงอะคิดมากมึงจะใส่ใจไปทำไมเยอะๆไอ้แก่ วิสเลอร์ก็เลยบอกว่าก็เพราะว่ากูใส่ใจและระวังมากๆเนี่ยแหละเราถึงได้อยู่รอดมาได้ไอ้เด็ก ภาพก็จะตัดมาที่แก๊งแวมไพร์ฝึกหัดนะครับที่อยากจะแดกแม่ลูกอ่อนเอามากๆ แต่เกมดันพลิกแม่ลูกอ่อนคนนั้นเธอดันเป็นนักล่าแวมไพร์เธอมีชื่อว่าอาบิเกลวิสเลอร์นะครับก็คือลูกสาวของวิสเลอร์เนี่ยแหละและพวกแวมไพร์ฝึกหัดก็โดนกระทืบกลายเป็นเถ้าไปหมดพี่ Blade ที่ไปสร้างเรื่องไว้ เรื่องนั้นก็กลับมาตามสนองพี่แกอย่างไว และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ Blade สูญเสียวิสเลอร์ไปด้วยนะครับเป็นยังไงล่ะห้าวดีนัก พอมาถึงห้องสอบปากคำไอ้ด็อกเตอร์คนที่บอกว่าเชี่ยวชาญทางด้านแวมไพร์มันก็มาคุยกับ Blade นะครับ แล้วมันก็เฉลยว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกน้องของพวกแวมไพร์มาได้ห้าปีแล้ว แล้วมันก็มากระซิบข้างหู Blade ว่ามึงอ่ะแพ้แน่เพราะแผนของพวกแวมไพร์มันกำลังสำเร็จ โดยแผนของพวกแวมไพร์ก็คือการปลุก Dracula เพื่อที่จะเอาเลือดมันมาพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็จะให้ Dracula มาฆ่า Blade ด้วย สักพักแก๊งของพวกทารอสก็เข้ามาเพื่อที่จะเอาตัว Blade ไปนะครับ และทันใดนั้นมันก็มีร่างของแวมไพร์พุ่งออกมาจากกระจก และคนที่ตามมาช่วยเบลดเขามีชื่อว่าฮันนิบาลคิงนะครับ โดยผมจะขอเรียกเขาว่าคิงนะ อีกคนก็คืออบิเกลลูกของวิสเลอร์นั่นแหละ พอมาถึงไอ้คิงมันก็เอาเซรุ่มยัดเข้าปากเบลดก่อนเลยก็บอกมึงรีบซูดนะแล้วก็รีบมาช่วยกูหน่อย พี่เบลดที่ได้พลังกลับมาก็จัดการไล่กระทืบพวกแวมไพร์จนมันหนีไปและตัวพี่เบลดก็หนีออกมาได้พร้อมกันทุกคน พอกลับมาถึงฐานไอ้คิงมันก็บอกกับเบลดว่าอยากให้เบลดเข้ามาร่วมทีมด้วยนะ พี่เบลดที่ตอนนี้สดจัดก็บอกว่าพวกมึงอาจจะทำอะไรได้พวกมึงมันไก่อ่อนกูไม่ร่วมทีมกับมึงหรอกอาบิเกลก็เลยบอกพ่อกูต้องการให้กูมาช่วยมึงเนี่ยจบไหมพี่เบลดก็เลยโอเคโอเคช่วยก็ได้ ทางด้านของแก๊งแวมไพร์ที่กำลังหัวเสียที่เบลดมันหนีไปได้ ทันใดนั้นพี่เดรกก็เดินออกมาแล้วก็บอกพวกมึงล้มเหลวมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยวกูโชว์เอง ตัดมาที่ฐานของไอ้คิงนะครับพวกเขาก็กำลังป้อนข้อมูลให้กับเบลดอยู่ โดยบอกว่าตอนเนี้ยพวกแก๊งแวมไพร์มันได้ปลุก Dracula ขึ้นมาแล้วนะ พร้อมกับวิเคราะห์รูปร่างแล้วก็ลักษณะนิสัยจากเศษอาวุธที่ Dracula เคยใช้ แล้วก็บอกกับเบลดว่าไม่มีใครเคยปราบ Dracula ได้เลย แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งมันนึกเบื่อโลกมันก็เลยหายตัวไปซะงั้น พี่เดรกของเราที่ออกมาเดินเที่ยว ก็ไปเจอเข้ากับร้านขายของเล่นของแวมไพร์นะครับ พี่แกก็เลยเดินเข้าไปดู แต่ดันโดนพนักงานขายกวนตีน พี่แกก็เลยจับไอ้พนักงานคนนั้นโยนออกนอกร้านแล้วก็จับแฟนมันมากัดคอไปหนึ่งที ทางด้านของ Blade and the Gang ก็ออกตามล่าข้อมูลจากพวกแวมไพร์ลูกกระจอกนะครับ แล้วก็ได้ความว่าต้องไปหาไอ้ด็อกเตอร์แวนส์ก็คือไอ้ด็อกเตอร์ที่ทำเป็นเซียนเรื่องแวมไพร์ตอนต้นเรื่องนั่นแหละ พอไปถึงก็ปรากฏว่าไอ้ด็อกมันตายห่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนที่ยืนอยู่ก็คือ Dracula ที่มันปลอมตัวเป็นไอ้ด็อก คือพี่เดรกของเราอย่างโหดแม่งแปลงร่างเป็นใครก็ได้ พอเจอกันพี่เบลดกับพี่เดรกก็ได้ free running วิ่งตามกันอยู่สักพักหนึ่งจนไปจบที่ยอดตึกแห่งหนึ่ง โดยที่พี่เดรกมีเด็กอ่อนเป็นตัวประกันนะครับ ตัดมาที่แม่สาวทารอสนะครับที่ตอนนี้เหมือนจะเป็นเมียของพี่เดรกเป็นที่เรียบร้อย ทันใดนั้นพี่เดรกก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกพี่มีของขวัญให้น้องแล้วก็กัดคอเพิ่มพลังไปหนึ่งที เบลดกับอาบิเกลที่ตามข้อมูลมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับโรงงานผลิตเลือดของพวกแวมไพร์นะครับ โดยโรงงานนี้มันใช้มนุษย์เป็นๆเพื่อสูบเลือดเรื่อยๆเลยนะครับ คือมันจะเลี้ยงไว้แล้วปล่อยให้สมองตาย แล้วก็สูบเลือดไปเรื่อยๆ พี่เบลดของเราที่เห็นแล้วโมโหมากก็สั่งปิดโรงงานทันที แล้วก็จัดการยิงไอโลลูกน้องของแวมไพร์ไปหนึ่งคน ทางด้านของเดรกที่ตอนนี้เขาปลอมตัวเป็นวิสเลอร์แล้วก็บุกเข้ามาที่ฐานของไอ้คิงนะครับ แล้วมันก็จัดการฆ่าทุกคนเลย แล้วก็จับไอ้คิงกับเด็กที่มีชื่อว่าโซอี้ไป โดยโซอี้เธอเป็นลูกสาวของซัมเมอร์ฟิลนะครับ ก็คือผู้หญิงตาบอดที่อยู่ในทีมไอ้คิงนั่นแหละ ตัดมาที่อบิเกลกับเบลดที่กลับฐานมาแล้วไม่เจอใครนะครับ จะเจอก็เพียงแต่ศพของซัมเมอร์ที่โดนตรึงไว้ พี่เบลดก็เลยพูดกับอบิเกลแบบคนเท่ๆว่าจงเก็บความโกรธแล้วนำไปใช้ให้ถูกวิธี นี่เท่สุดๆ ไอ้คิงที่ตื่นมาในดงแวมไพร์มันก็ได้เจอกับน้องหมาที่พวกแวมไพร์มาฉีดเชื้อจนกลายเป็นหมาแวมไพร์นะครับ น้องมีชื่อว่าแพ็กแมน ดูดีๆก็น่ารักดีเหมือนกัน และแม่สาวเทลอสเธอก็ได้มาถามข้อมูลของ Blade กับไอ้คิงนะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรนะ เพราะไอ้คิงมันกวนตีนอย่างเดียวเลยแม่งบอกกูไม่ขายเพื่อน ก่อนที่ Blade กับอบิเกลจะไปตามช่วยเพื่อน ก็ได้แวะมาดูวิดีโอที่ซัมเมอร์อัดไว้ก่อนตายนะครับ โดยเธอบอกว่าเธอได้ทำอาวุธไวรัสไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันมีข้อแม้คือมันต้องผสมกับเลือดของเดรกและอาวุธไวรัสชิ้นนี้มันจะทำงานโดยการแพร่ทางอากาศทำให้แวมไพร์ที่อยู่ในระยะตายห่าจนหมด ข่าวร้ายสุดๆเลยคืออาวุธไม่มีแค่ชิ้นเดียว คือพลาดไม่ได้เลยพลาดก็แพ้ ตัดมาที่พี่เดรกที่กำลังนั่งคุยกับโซอี้อยู่ พี่เดรกก็ถามว่ากลัวความตายไหม แล้วถ้าพี่ทำให้หนูเป็นเด็กไปตลอดกาลหนูอยากได้ไหม โซอี้ก็เลยตอบว่ากูไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเพื่อนกูก็ตามมากระทืบมึงแหละ คือไอเด็กนี่มันห้าวสุดๆ Blade กับอบิเกลที่เตรียมอาวุธเสร็จแล้วก็กำลังแว้นมอเตอร์ไซค์ไปช่วยคนอื่นแบบคนเท่ๆ ไอคิงที่กำลังกวนตีนเพื่อซื้อเวลาชีวิตให้ตัวเองอยู่ ทันใดนั้นพี่ Blade ของเราก็พุ่งเข้ามาอย่างเท่แล้วก็จัดการกระทืบแวมไพร์ทุกตัว แล้วก็ปล่อยให้อบิเกลมาช่วยไอคิงนะครับ พี่เบลดไม่ช่วยเพราะไม่ชอบหน้ามัน ไอคิงที่โดนช่วยออกมาแล้วมันก็มาเจอด่านแรกเลยก็คือหมาแวมไพร์ คือรอบนี้มันไม่ได้มีแค่น้องปอมนะครับ คือมันมีตัวใหญ่อีกสองตัวด้วยคือน่ากลัวสุดๆ ไอคิงมาเลยจัดการล่อหมาให้วิ่งตามจนหมามันวิ่งทะลุกระจกพุ่งลงไปตายอย่างหมาเลย แค่นั้นยังไม่จบนะครับ ไอคิงมันดันซวยไปเจอเจ้าของหมาที่มีชื่อว่าจากโก้กริมวูด ทั้งสองก็เลยได้วางมวยกันสักพัก ไอคิงมันทนไม่ไหวมันก็เลยหยิบกระสุน ยู วี กรอกปากไอจากโก้และจัดการอัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีจนกระสุนระเบิดคาปากไอจากโก้ตายห่าไปเลย พี่ Blade ที่ตามมาหาเดรกจนเจอทั้งสองคนก็ได้ฟันดาบกันอย่างดุเดือด จนพี่เดรกแกทนไม่ไหวก็เลยแปลงร่างเป็นร่าง Dracula เพื่อที่จะมาฆ่า Blade นะครับ แต่ทันใดนั้นอบิเกลก็โผล่มาแล้วก็จัดการยิงธนูไวรัสใส่เดรกไปหนึ่งที แต่พี่แกรู้ทันแล้วก็หันมาคว้าลูกธนูไว้ได้ แล้วก็โยนทิ้งไปอบิเกลก็เลยยิงใส่อีกลูกเพื่อเปิดโอกาสให้ Blade พอพี่ Blade แกได้โอกาสแล้วพี่แกก็หยิบลูกธนูไวรัสมาแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ท้องของเดรกหนึ่งที พอเดรกได้รับไวรัสแล้วพี่แกก็สำลักออกมาเฮือกใหญ่ และในนั้นมันก็มีไวรัสที่ผสมกับเลือดอย่างสมบูรณ์แล้วลอยไปตามอากาศจนทำให้แวมไพร์ทั้งหมดที่อยู่รอบๆตายห่าหมดเลยรวมทั้งตัวพี่แกด้วย Blade ที่เป็นลูกครึ่งแวมไพร์ก็เหมือนจะได้รับผลกระทบด้วยนะครับพี่แกนอนนิ่งไปเลย และก่อนที่พี่เดรกจะตายแกก็ได้ฝากคำคมไว้ให้กับพี่ Blade นะครับว่าไม่ช้าก็เร็วความกระหายย่อมชนะเสมอและพี่แกก็ตายไป และ Blade อำมหิตพันธุ์อมตะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Blade สามอำมหิตพันธุ์อมตะ ภาคนี้ก็จะเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ Blade ที่มีอยู่แล้วนะครับ และผมก็ได้ทำการสปอยจนครบทุกภาคแล้วด้วยไปหาดูกันได้สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพื่อที่ผมจะได้ไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ